อันนั้นแม่ไม่ได้ใบ้แต่ดิฉันจะมาจัดอันดับให้
เอาสิ
ว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของการโปร่งใสในการคอร์รัปชันที่น้อยที่สุดในโลก
ยังไงล่ะแม่ก็
<laughs>
แม่ชักกลัวมากเลยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ลูก
จาก 180 ประเทศ
อยู่อันดับที่เท่าไหร่
เราอยู่อันดับที่ 107ได้คะแนนไป34คะแนน
โอ้โห
อ่ะมาดูอันดับหนึ่งไหมล่ะ
ร้อยจากกี่ร้อยประเทศนะ
จาก180ประเทศ
เราได้107
เราอยู่ที่อันดับที่107
โอ้ก็ยังดี
คือต่ำ
ต่ำ
ใช่ถูกไหม
ความโปร่งใสน้อยอ่ะ
เดี๋ยวไปอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไม่ได้หมายความว่าอันดับหนึ่งคือไม่โปร่งแบบทุจริต
อ๋อ
เข้าใจเปล่าความโปร่งใสอะอันดับ 1 2 3 4 5เราอยู่อันดับความโปร่งใสอยู่อันดับ107
เหมือนเรา อ๋อ
ก็ยังกลางๆ
ซึ่งทั้งหมดมี108
ใช่ ใช่เราอยู่107
โอ้ดีนะไม่108
180
อ๋อ
ถ้า108หรือ108
ไม่มี180 ประเท
โอเค
ศเราอยู่ที่อันดับ107 107
โอเค โอเค เนี่ยมีสอนอเนี่ย
เนี่ยเราอะ
เออ
ดึงอยู่นั่นล่ะดึงจะให้ไปอยู่ที่สน.อยู่นั่นล่ะ
โอ้ ย
180ค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่108ขนลุกสู้เลย
ใช
โอ้
่
ย
มาดูดีกว่าเรามาดูอันดับความโปร่งใสของปีนี้ที่เขามีการจัดอันดับของปีที่แล้ว
จ้า
จาก180ประเทศทั่วโลกอันดับหนึ่งแน่นอนตกเป็นของใครเดนมาร์ก
อ๋อโปร่งใสสุด
โปร่งใสอยู่อันดับหนึ่งเลย
จ้ะ
คะแนน90คะแนนนะจ๊ะจาก100เต็มนะจ๊ะ
อืม
รองลงมาอันดับ2ฟินแลนด์
อืม
88คะแนน
อืม
และเธอรู้ป่ะอันดับ3อยู่ในเอเชียเลย
ไม่น่าเชื่อ
สิงคโปร์
จริงเหรอ
จริง
ปลาบปลื้มใจแทน
บ้านเขาคือกฎหมายแรง
เข้มข้นมาก
การเมืองการปกครองความโปร่งใส เขาติด1ใน3นะจ๊ะ
สุดยอด
จ้าเธอจ๋า
เลิศเลิศ
ฮ่องกงอยู่อันดับที่
ที่เท่าไหร่
17
ก็ยังดี
ฮ่องกงอยู่อันดับที่17
ก็กฎหมายแรงเหมือนกัน
ใช่เธอภูฏานอยู่อันดับที่18
สิงคโปร์3เลยนะ
โอ้ใช่
เธอจ๋าญี่ปุ่นอยู่อันดับที่20จ้า
อืม
เธอเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เอเชีย
เกาหลีอันดับที่30เอาที่เรารู้จักกันนะเอามาไทยแลนด์หน่อยแล้วกัน
ค่ะ อืม
107
กลางๆนะ
กลาง
ก็ยังถ่างมาต้องเยอะนะ80ประเทศอ่ะ
กลาง อืม
มันยังมี80ประเทศที่ทุจริตหนักกว่าเราอีกนะ
แต่คะแนนเราได้34ไหม อันดับหนึ่งเขา90เราได้34ไหมยังไงดี
ก็
เราลองจากลาวแค่คะแนนเดียวเอง
<laughs>
ลาว33ลาว34จะมาภูมิใจอะไรล่ะ
อย่าตัดภาพมานะดูตรงนี้ไปก่อน ดูอันดับไปก่อนอย่าเพิ่งตัดภาพเข้ามา
แต่เราก็ดีกว่าเมียนมาที่ว่า
เมียนมาได้16คะแนนเอง
16 คะแนนไง